ปิดท้ายเรื่องหนึ่งครับอันนี้เป็นเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นนะฮะเราเรียกว่าเป็นบุพเพสันนิวาส
โอ้นี่ความรักน่าชื่นชม
ของจริงนะครับ
นี่ชื่นน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง
คนเราจะคิดได้ไหมว่าคนระดับแพทย์หญิง
ครับ
อืม
เป็นถึงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะฮะจะมาพบรักกับคนขับรถแท็กซี่
ครับ
อืม
นะครับเราอย่าไปดูถูกนะ
ครับ
มาฟังเรื่องราวของคนสองคนนะครับ
มันมีสตอรี่นะเรื่องนี้
ถูกต้องครับผู้ชายนะครับคนขับรถแท็กซี่จิตอาสาคนนี้ครับชื่อคุณสุวรรณฉัตรพรหมชาตินะครับ
ครับ
ส่วนคุณหมอที่เป็นภรรยาคู่บุญนะฮะคือแพทย์หญิงจำเนียรพรหมชาติหรือว่าคุณหมอจำเนียรครับเป็นแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชปฏิบัติทั่วไป ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับคุณหมอจำเนียรนะครับไปรู้จักกับคุณสุวรรณชาตินะฮะโดยทาง Facebook นะครับคุณหมอเนี่ยเขาชอบดู Facebook ไงแล้วก็เห็นคุณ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 สุวรรณชาติเนี่ย ช่วยเหลือผู้พิการตลอดก็คือเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่ขับส่งผู้พิการอะไรต่างๆฟรี
จะมีจิตใจอาสา
อืม
จิตใจอาสาเขาเรียกว่าแท็กซี่จิตอาสานะครับคุณหมอจำเนียรก็เลยเอ๊ะอยากจะช่วยเหลือบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆก็เลยโทรศัพท์ไปถามว่าเดี๋ยวจะช่วย
สมัคร ครับ
ช่วยค่าโทรศัพท์เดือนละห้าร้อยบาทนะ
อืม
เป็นการแบ่งเบาภาระเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นั่นแหละฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สองคนรู้จักกันนะฮะจากนั้นมาก็มีการช่วยเหลือเรื่องงานบุญกันเรื่อยไปเรื่อยมานะฮะสุดท้ายแล้วคุณหมอจำเนียรก็มาคิดเอ๊ะตัวเองเป็นหมอเนี่ยจะช่วยอะไรได้เพิ่มอีก
นั่น
นอกเสียจากไอ้เงินนอกจากเงินห้าร้อยบาทที่ให้ไปแล้วเนี่ยอ๋อก็มาคิดได้ว่า พวก บรรดาผู้ป่วยต่างๆเนี่ยที่ที่คุณสุวรรณชาติไปรับเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้สิทธิ์ของเขานะฮะในเรื่องของสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลสิทธิ์คนพิการ
ครับ
เขาก็ไปเรียกว่าไปประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้รู้เรื่อง
อืม
ก็ได้เงินเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะฮะหลังจากนั้นก็ศึกษาดูใจกันมาครับสุดท้ายแล้วฮะทั้งคู่แต่งงานกันครับศึกษาดูใจกันมาปีหนึ่งแล้วก็ตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจดทะเบียนสมรสนะครับ ตอนนี้แต่งงานกันมาแล้ว สองถึงสาม ปีครับอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจแล้วก็ความดีที่ทั้งคู่มีต่อกันนะฮะคุณหมอเอ่อบอกว่าครั้งแรกที่เห็นคุณสุพรรณชาติครับ ดูว่าเขาเป็นคนจิตใจดีเขาไม่สนครับว่าคนนี้จะเป็นคนขับแท็กซี่หรืออะไรไม่ได้มองที่อาชีพหรือเงินทองครับแต่ว่ามองที่การกระทำ
อืม
คนดีเขาบอกว่า แต่เขายอมรับนะกว่าที่เราสองคนเนี่ยฮะจะมาได้ถึงทุกวันนี้ครับต้องต่อสู้กับสายตาของผู้คนรอบข้าง
อืม
สังคมรอบข้างคุณหมอมีลูกน้องหมอต่างๆมากมายพยาบาล คนใกล้ตัวญาติพี่น้องเนี่ย หลายคนไม่เห็นด้วย มันต่างกันมาก
อืมใช่
คือศักดิ์ทางสังคมต่างกันมากแต่เขาบอกว่าเขาไม่ฟังเขาเชื่อมั่นนะฮะเชื่อมั่นในผู้ชายคนนี้ครับแล้วก็ศึกษาดูใจกันมาสุดท้ายแล้วถ้าไปเชื่อฟังตามกับคนรอบข้างก็จะไม่มีวันนี้
อืม
โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ
ผมเข้าใจนะว่าความรักและความดีนี้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้
ฝ่าฟันกันได้จริงๆนะฮะ
ครับ
อืม
เขาบอกว่า คุณหมอนี่ฮะ
อืม
นอกจากชอบงานจิตอาสาแล้วเนี่ยตอนที่เป็นเขาเรียกเป็นนิสิตแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ทำจิตอาสามาตลอดนะ
ครับ
ครับ
เออก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็เลยเหมือนกับได้มาหวนกลับวันเก่าๆอ่ะย้อนวันเก่าๆมาได้มาทำจิตอาสาร่วมกันทุกวันนี้ครับเสาร์อาทิตย์นะฮะไปเห็นทั้งคู่ครับ
อืม
จะไปอยู่กันที่ศูนย์ฝึกงานไม้สิทธิเอกตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับไปช่วยกันทำโต๊ะเก้าอี้เพื่อจะเอาไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนในท้องถิ่นทุรกันดารแบบฟรีๆครับโรงเรียนไหนขาดแคลนครับโต๊ะเก้าอี้ สอบถามไม่ได้เลยนะฮะที่ศูนย์ฝึกงานนี่เลย
อืม
ครับ
นะก็จะมีคุณหมอแล้วก็สามีที่เป็นแท็กซี่จิตอาสานี่แหละช่วยกันทำโอ้โหเรื่องนี้นี่
ครับ
น่าชื่นชมมากเลยครับ
นะเขาบอกว่าเนี่ยอีกนิดนึงฮะเขาบอกว่าคนเราอย่าไปมองที่หน้าตาอย่าไปมองที่ฐานะรายได้หรืออาชีพให้ดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำอะไร
อืม
เขาทำให้คนเดือดร้อนหรือเปล่าหรือเขาทำความดีให้สังคมหรือเปล่าอันนี้ต่างหากนะที่เป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมเนี่ยเจริญ
อืม ครับ ครับ
โอ้โหนี่ฮะ
นี่ผมกดไลค์ให้เลยครับ
นะ
เป็นเรื่องที่น่ายกย่องจริงนะ
จริงๆนะฮะจริงๆนะส่วนคุณมาฟังคุณสุวรรณชาติหน่อย
ครับ
เขาบอกว่าจิตใจคุณหมอสูงส่งมากครับ
อืม
ที่ยอมลดระดับความเป็นหมอ
อืม
แล้วก็เสียสละลงมาคบกับผมฮะที่มีคุณวุฒิแค่ปสองเท่านั้น
อืม
แล้วก็เป็นคนขับแท็กซี่คนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวยิ่งสังคมส่วนใหญ่มองว่าคนขับแท็กซี่ในแง่ลบอะ
ครับ
ครับ
แต่คุณหมอเขาฝ่าฟันตรงนั้นมาได้นะแล้วก็ทีแรกก็ลูกๆของคุณหมอก็ไม่ค่อยยอมรับ
อ๋อ
แต่สุดท้ายเห็นในความดีครับสุดท้ายแล้ว happy ending เรื่องนี้ฮะลุงใจฟังแล้วขนลุกจริงนะอ่านไปนี่ผมรู้ตลอดนะไม่น่าเชื่อนะ
นี่ผมขนลุกจริงๆอืม ครับ
เออนี่ฮะเป็น
แต่ดูสองท่านในรูปแล้วก็มีความสุขนะครับดู
อืมทำความดีร่วมกันไง
รอยยิ้ม
ครับ
นะฮะในบั้นปลายของชีวิตนะฮะแม้อายุจะต่างกันสักหน่อยแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวนะฮะอยู่ที่หัวใจ
ครับ อยู่ที่หัวใจ
ครับ
นี่นะฮะแม่เราปิด
อยู่ที่ความดี
ปิดท้ายรายการนี้ด้วยความรู้สึกมีความสุขอิ่มเอมมากนะฮะ
ปึ๊บปลาปลื้มปลาปลื้มเลย